ทุกคนมันมีข่าวดีใหม่แล้วแพ็ค SP2มันมีปุ่ม skip แล้ว ใช่แล้วปุ่ม skip คือเรารับรางวัลอะไรมามีมันไม่สำคัญแบบใช้อันนี้ท่านเยอะเขาใช้ skip มา เดี๋ยวเราจบเกมแล้วก็จะมาเล่นอีเวนต์80ปาร์ตี้ครับ ใครจะมาเล่น80เพชรอย่างยากเลยโปเกมอน หรือบอกมันอยู่นั้นมากันไปอะเพื่อนผมมันก็กากอยู่ อุ้ยลูกซอมบี้คาร์บอย อ่ะคูณ2ทันฟลาเวอร์มา ไม่ได้เจอหน้าแก๊งหลายเดือนเลย เก็บเงิน เพซุเตอร์ก็อัปเกรดล่างแล้ว เอาตัวนรกมันมาอีกแล้วโอ้นั่นก่อนบ้าง ลืมแล้วผมเทคนิคผมจะคือยังไง ใช่ไอ้มาที่หลุมศพวางฮะ ทีนี้ก็ยิงอัปเกรดนะ เห็นไหมมันจะยิงแบบดูดีขึ้นนะ น้ำ ให้เข้าตรงนี้ มาเรียกอีก พิวเตอร์มาอ้าว ผิดตัว ทำไมตอนเล่นครั้งก่อนมันไม่เป็นอย่างเงี้ยผิดตัวอย่างเงี้ย อ่ะพิวเตอร์มาอัปเกรดมาเยอะต้องโหดแล้ว ราคาก็น้อยลง โอ้ยิง ไม่แม่เหล็ก อ่ะพิวเตอร์5แถวเลย เอาก่อนเยี่ยมสุดยอดความเหล็ก น้ำมา อัพมันจะเยอะต้องเวล3ต้องช่วยได้เยอะมา แม่เหล็กมาเยอะๆยูเตอร์อีกแถวนึงจะเพิ่ม damage นะ แป๊บนึงผมขอตรวจก่อน โอเคตรวจเสร็จแล้ว มันตัดคลิปอย่างนี้ได้เลยเหรอ โอเคเก็บเงินมา ต้องการพิจูเตอร์เยอะๆอย่างนี้ซะเลย เอาหุ่นยนต์สุดกระเลียดกลับมาแล้ว ให้มันมาอย่างนี้ต้องอย่างนี้แล้วก็ ใช้พลังพิเศษอัดไป แทงแล้วก็ไป กุศลมีค่า เรียบร้อยด่านแรก easy 2 นาที โอ้ด่านที่ผมแนวด่านที่ผมเกลียดกันมาแล้วแล้วตัวตลกในตำนานมันก็กลับมาแล้วเดี๋ยวก็ค่อยเลือกตัว ตลกเพราะงั้นก็ตระกูลพิวเตอร์ก็เอามาตัวเดียวพอพิวเตอร์ไฟในตำนานเฮ้ยเอาซันฟลาเวอร์โบราณกับดักระเบิดโบราณพิวเตอร์โบราณ นี่คือทีโบราณแล้วก็จะนี่ ได้มาใหม่ กว่าจะรีวิวก็นานแล้วก็มิ้นเกเร เอาไว้ยอดส่วนเฉยไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอก มันอีกช่องหนึ่ง650ไหมอ่ะ กับดักระเบิดก็เอาไว้เริ่มต้นแบบงั้นจะไว้กำจัดตัวตลกเลย ปึ๊บ มา ตรงนี้ ก็ดักไว้ตรงนี้ มาอีก เจ้าตัวเล็กนี่ก็ได้เร็วเข้า โก พรีเซนเตอร์โบราณออกมา กับดักระเบิดมาตรงนี้ โอ้ยอย่างชอบเลยทำ damage อย่างดี โอ้โห ย่อส่วนมา จึ๊บ มาเงินเยอะๆถอยหลังได้ โอ้โหยากเลยตานี้ ขอเงินเยอะๆมาตรงนี้อีก การกลับมาที่แสนจะทรมานพระราชา ผมจำได้ว่ามันเพิ่มเกาะใช่ไหมกำจัดทิ้งเลย ห้ามมันมีชีวิตต่อพระราชาอย่างโหด ให้มันดูเป็นระเบียบแล้วก็ไฟฟ้าเอาดูนี่ ถ้าตัวเต้นนี่มันใช้มีตัวเต้นอยู่ ตัวสายลุม เยี่ยละกรมราชาแกมาตัวอันตราย แต่ไม่ทันเจ้าอัศวินหรอกเดี๋ยวดักลุมเลย โอ้โห บนนรกก็มาแล้วนี่ก็ปล่อย คือซุปเปอร์แหลก กำจัดได้นะ
มันตัวนี้มันจากไหนอะ electric
โอ้ยไฟฟ้ามาแล้วมันก็ต้องทำการเปิดเพลงแล้วก็เพลงมาหาอะไร เยี่ยมเกือบตาย ไฟฟ้ามา อย่างนี้จะได้ให้มันดักไว้ตรงนี้ก่อน
มันเก็บ
แล้ว
โอ้
ก็ต้องการตรงกลางด้วยตรงกลางมีตัวป้องกันน่าจะตัวขึ้นเพลง มันเป็นไรมีกระดักระเบิดอยู่ เอ้ยนี่ไงพระราชาตัวป่วน ย่อส่วนให้มันก่อน ย่อส่วนก็ยังสะท้อนได้เหรอ แยกล่างเงาออก เจ้าตัวที่อันตรายไหม คืนพลังเอือกตาย ราชาก็ตายจบเกมแล้วเย่ดา2,000ไป easy ในที่สุดยักษ์นรกมันก็โผล่มาดิ ไม่ได้เจอกันนานเลยอ้าวเห็ดแต่ตำนานกลับมาแล้วเย่มีดาววันด้วย ดาววันน่าจะดีอยู่แล้วมาเพิ่มเงินให้ใช่ไหม เร็วเข้าเอาเห็ดมา ถาวัน เฮ้ย เปิดมาก็จะมันจะเอาเลย มาก็ต้องสู้เลย จะเพิ่ง ดักไว้ก่อน เอามาไหวอยู่ แหลกแหลกแหลกแป๊บนึง เฮ้ยป้อมปืนมาแล้ว งั้นก็ ultimate เปิดน้ำแข็งแข็งก็ยิง โอ้โหป้อมปืนนี่มันแข็งแกร่งเกินไปแล้ว รับนี่ไปซะ Solar Beam Slow ต่อยต่อยต่อย ต่อยต่อยต่อย หายต้องกำจัดแล้วมันแข็งแกร่งเกินไปโอ้ น้ำแข็งแหลกแหลก นะ ลาก่อนพวกแก ในที่สุดก็ผ่านแล้ว มาเหล็กนั่นมันพระเอกของด่านเนี่ยเดี๋ยวผมเลือกเฮชาโดมาทำไม จำได้ว่าสมัยก่อนมันกากมาก
ดูอะไรก็ไม่รู้มันคล้ายๆฮามาโจ
โอ๊ย อุตส่าห์มีต่อยพิษมา ไม่น่าลืมมาเอามาเลยตัวเก่งประจำทีมเนี่ย
ตัวอะไรอ่ะ ตัว
เยี่ยมเลยทีมผมตอนนี้กำลังจะตายเลย
ให้วางตัวต่อยไว้ตรงเนี้ย
แหลก ต่อยพิษเปิดอันติโชนเลยตัวนี้เดี๋ยว อันติเมตสุดยอดเยี่ยมผ่านแล้ว
มันตัวนี้ต่อสู้ไหม
มันจะเล่นสายชาโดว์นาน
มันสายมืดอะ
บอกประกอบเท่ๆไว้เฉยแต่ไม่มีประโยชน์ฟังไงให้เฉยแถมยังชนะแบบทีมจัดสวยงามด้วยสุดยอดเต็มที่แล้ว
บ๊ายบาย
ครั้งก่อนเล่นสายแรงโหดตานี่มียักษ์ที่ผมเกลียดที่สุดจะได้จำได้สมัยก่อนเมื่อจากการเกือบจะฆ่าผมเลยเฮ้ยตัวใหม่ โห ผมพลาดไปใหญ่ไปหลายตัวแล้ว โอ้โหผมจัดตัวแต่ตำนานชอบมาเพียบเลยแล้ววากาโมเล่ก็กลับมาแล้ว วากาโมเล่ทักทายคนดูเลยไหมอะไรมีตีอยู่เก็บไว้ดีกว่า ยักษ์นรกมันมาแล้ว พิเต้แตงโมน้ำแข็งออกมาไอ้พิเต้แตงโมออกมาเดี๋ยวเราค้นหาว่าก๊อปอีก ก๊อปช่องนั้นช่องนั้น ช่องนี้คือผมเคยมีปัญหาเขามาก คนอาจจะไม่น่าจะเข้าใจว่ามันคือยังไง ปึ๊บปากกาโมเล่ออกมา งับถั่วตดโอ๊ยแลก ถอยทางไม้ตายของมิเต้สองตัว ครั้งก่อน ไปเลยน้ำเมลอน อยากเล่นมุกน้ำเมลอนมานานแล้ว
เอาพี่เต้ไปอีก
watermelon ไงอยากเล่นมุกนี้มานานแล้วอยากเล่นตั้งแต่ได้มาใหม่ๆแล้วปัจจุบันผ่านด่านทั้งหมดแล้วยังไม่ได้เล่นมุกนี้เลยก่อนจะได้เล่น บาวเนี่ยด่านพิเศษละโอ้ยคลิปไม่เคยยับไปอ่ะทีมก่อนเลย
น้ำเปรี้ยวๆ
นี่ก็เคย
ตั้งยังไม่เรียกว่า
ผ่านแล้วจบคลิปแล้ว